นี่คือแผนผสมหุ้นทวีที่คาดว่าจะมีแนวโน้มสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าแผนหลักของกบข
และแน่นอนว่าย่อมมีความเสี่ยงมากกว่า
มีรูปแบบการลงทุนคล้ายแผนหลักแต่ปรับเปลี่ยนสัดส่วนของการลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นให้มากกว่าแผนหลัก เลือกลงทุนในหุ้นเพราะหุ้นคือตัวเลขสะท้อนมูลค่ากิจการกรณีกิจการทำธุรกิจได้ดีราคาหุ้นของกิจการก็สูงขึ้น
ในทางกลับกันถ้ากิจการมีปัญหาหรือเกิดภาวะผันผวนอื่นๆก็อาจทำให้มูลค่ากิจการต่ำลงราคาหุ้นก็ตกตามไป
แต่สบายใจได้ครับเพราะนโยบายการลงทุนในหุ้นของกปขเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแรงได้แก่หุ้นห้าสิบตัวแรกที่โดดเด่นในตลาดหลักทรัพย์
ซึ่งเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานธุรกิจดีดำเนินธุรกิจมานานมีผลประกอบการในอดีตที่แข็งแรง
การลงทุนในตราสารหนี้ทำให้เราได้เป็นเจ้าหนี้และผู้ออกตราสารหนี้เป็นลูกหนี้เช่นกรณีพันธบัตรรัฐบาลรัฐบาลต้องการเงินก็เลยต้องออกตราสารหนี้ถ้าเราซื้อตราสารหนี้นั้นๆก็เหมือนกับเราให้รัฐบาลกู้เราก็เป็นเจ้าหนี้รัฐบาล
การลงทุนในตราสารหนี้จึงให้ผลตอบแทนคล้ายๆการปล่อยกู้คือได้ดอกเบี้ยเป็นงวดๆไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ตกลงกันและเมื่อครบกำหนดให้กู้ก็ได้เงินต้นคืน
แผนนี้เน้นการลงทุนในตราสารหนี้สูงมากเพราะเป็นช่องทางของการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นแต่ก็ต้องเข้าใจว่าอัตราผลตอบแทนต่ำกว่าหุ้นแต่ก็ยังสูงกว่ากับการฝากเงินของธนาคารทั่วไป ลงทุนให้เช่าอาคารสำนักงานและที่พักอาศัย
มุ่งสร้างผลตอบแทนต่อเนื่องในระยะยาว
ความเสี่ยงของการลงทุนในธุรกิจลักษณะนี้คือปริมาณการเช่าและราคาที่ให้เช่าไม่เป็นไปตามที่ประมาณการ แผนผสมหุ้นทวีนี้กระจายการลงทุนไปลงในตราสารทุนและลดปริมาณตราสารหนี้
มีสัดส่วนที่ต่างจากแผนหลักของกบขนั่นหมายถึงความเสี่ยงที่จะได้และเสียผลตอบแทนที่ต่างกันถือว่าเป็นการแลกระหว่างความมั่นคงของเงินต้นและโอกาสของผลตอบแทน
เหมาะสำหรับสมาชิกที่เข้าใจและยอมรับความเสี่ยงในการลงทุนได้โดยทั่วไปมักเป็นผู้ที่มีอายุน้อยมีระยะเวลาในการออมนานมีเวลาเหลือก่อนเกษียณหลายปี
ต้องเป็นคนที่รับได้กับผลตอบแทนที่มากและน้อยในแต่ละปีต้องมองกันยาวๆค่ะ
และนี่คือแผนผสมหุ้นทวี
อีกหนึ่งทางเลือกของการลงทุนจากกบข
มั่นคงด้วยตราสารหนี้
ลุ้นทวีด้วยตราสารทุนเสี่ยงสุดลุ้นผลตอบแทนเราเลือกได้ My Choice My Chance เราเลือกได้
เสี่ยงสุดลุ้นผลตอบแทน เราเลือกได้ My Choice My Chance เราเลือกได้